กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่ทุกคน บ่สิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาพอมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้ก็ <laughs> บ่าวยาวก็อยู่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือ บ่าวยาวสิเอาข้าวมาให้ป้าแวนเนาะเพราะว่า บ่าวยาวก็อ่าเอาแต่ข้าวไปให้หมู่บ้านอื่นเนาะเพราะว่า บ่าวยาวคิดเห็นว่าอ่าก็มีป้าแวนเนาะพี่น้องที่อัน เป็นครอบครัวที่ลำบากที่สุดในหมู่บ้านของบ่าวยาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวยาวก็เลยเอาอันข้าวสารมาให้เราเนาะเป็นข้าวสารของ อ้ายออดสมัตตินเนาะที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง ก็โอเคนะจั่งใดก็บ่าวยาวก็สิไปหาป้าแบนเนาะพี่น้องก็เอาข้าวไปให้เราสารเราสอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะป้าแบนที่เรามีตาเดียวนะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าน่าสงสารหลายเนาะโอเคพี่น้องจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันกับบ่าวยาวเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็ อ่ายกข้าวขึ้นเฮือนซานเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ อึ๊บอึ๊บ มืดเนาะ อึ๊บอุ้ยสบายดีป้าแบน
สบายดี
โดย อืม นี่แหละเนาะพี่น้องข้าวอันที่บ่าวยาวยกขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวบ่าวยาวสิเอาขายานยกมานี่ก่อนเด้อ เอ้ยมาแต่ไสสัมไปใช้เมื่อวานนี่เฮามาคือบ่เห็นปะ
ไปตลาดวันนี้
ไปตลาด
อืมมาไปหาของเงินขอข้ามมันลูกมูมีมาได้
บ่เพิ่นก็บ่มีบ่
อืมมาได้
จะมาแต่ไส
ตายช่วยว่ากูลูกว่าพอได้เสียเงินประกันภัยนี่วะ มีตายยังฮอตสี่สิบห้าสิบแล้วแบบนี้วะ
อื
ห้าสิบหกสิบแล้วอ่ะ
ม โดยโดยโดย
เขาว่าโอ้ยังไม่ได้เงินได้แม่เอ้ยพอ ได้ฮักก็สิให้อยู่
ใช้สลานนะ
ไปเราเมื่ออยู่พอ
มันได้อยู่ผู้เดียวบ่เจ้าบัดนี้
มันบ่แม่นอยู่บ่เป็นประทัดดอก
อื
บัดไปบัดมานั่นเถื่อขึ้นฮอดทั้งนี้มามาจก
ม
นั่นเถื่อขึ้นฮอดอยู่ผู้เดียวบัดอยู่คนเดียว
บัดนี้เจ้าอยู่ผู้เดียวบัดนี้ โอ้
อยู่ผู้เดียวไอ้ที่แล้วอยู่ไป
โดยโดยโดยกินได้แต่ข้าวมื้อนี้นะ
กิน เขาก็ป่นปลา <laughs> กินป่นปลาลูกน้อยตัวหนึ่ง
เอามาแต่ไสน่ะ
โอ้ย เอาน้ำหลานผู้นี้แหละหลานผู้นี้เอาให้ให้แต่คืนนี่
อืม
ให้ป่นกิน เอาต้มป่นด้วยมีตู้
โดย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 
ปลาลูกตัวหนึ่ง ป่นเดี๋ยวต้มป่นกินแล้วก็ไปง่ายงัว งัว
โดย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 
ตายอะไรแล้วอ่ะบ่มีเงินเชียงกันไพ่น้ำหมูแล้วแบบนี้
มัน มันมาบ้านนี่ครับแบบบ่เห็น
อืม
อืม
คิดแล้วอ่ะ
โดยโดย
จะไปที่ไรหมู่หลานเนี่ยเอาไปแล้วไปชมทุกข์ชมยากกันแล้วมันบ่มีว่ะป่วงไปว่ะถึงจะมีผู้ให้ว่ะ
อืมได้ไล่บ่บัดนี้
บ่ได้
บ่จักพันเลย
บ่ บ่ได้จากพันเลย
อ่า ไปแนวใดย่างไปบ่คือขี่รถไป
ย่าง
ย่างไปฮอดบ้านใดน่ะ
แต่มันโคกฮอดตลาดพุ่นแล้ว ย่างไป
หลานเจ้าอยู่พุ่นบ่ลูกหลานอยู่พุ่นบ่
ลูกหลานก็อยู่บ้านพีนเด้บ้านพีนทางเวลงทางผีซ่าน่ะผีซ่าอัน
อ๋อ
บ้านพีน
แล้วคือย่างไปฮอดตลาดบัดนี้
ย่างไปแล้ว
ป่วงไปซื่อ
ปวงไปชื่อ ปวงไปจะไปก็ไป
อืม
ไปแล้วก็มาเว้นตึกอยู่วานนี่ก็ไม่ได้อยู่คำ
คือบ่อันอ่าใส่ติดรถเพิ่นไปก็บ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว ไปสิให้เจ้าขี่นะ ก็บอกผู้บ่เรื่องหน้าดีไม่ได้ขี่ได้
อืมโดยโดยโดย
แต่มือเฮาควักบับเขาก็ยังบ่โจดเอา
บ่
อืมเขาบ่โจดเอา
โอ้โดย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 
ที่แล้วไปปวงไปก่อนล่ะ เดี๋ยวบ่ได้
จะนอนหม้องใดนี่แม่
นอนนี่แหละ
อ๋อ นอนนี่บ่
อืม นอนนี่แหละมันค่อย
อ๋อ บ่ได้นอนพุ่นเนาะ
นอนพุ่นกะ
มันค่อยเนาะ
อืม
มันเซลงเบิดเลย
ค่อยลงพุ่น ปินหัวมาพี่
โอ
นอนตะนี่กะ
้
ปินหัวขึ้นซี่ มันค่อยเลยแบบว่ามันหักแล้วชาวเฮือนนั่น
โอ้โดย
น้ำถูกมันหักมันดอกแล้วตัวนี้ดอกแล้วตัวนี้โกนแล้วตัวนี้นะ
ตอนนี้ฮักแล้วบ่เนี่ย
อืม หักแล้วตัวนี้
เนาะพี่น้องเราก็ต้องนอนนี่เพราะว่าอ่า <coughs> มันค่อยอะพี่น้องเพราะว่าเสา
อืม ที่แรกผาเฮือน
มันหักลงไปเนาะ
ภาษาอัด
โดยโดยโดย
ที่แล้ว ถูกมันยากผมมีเงินซื้อ
เฮ้ยเนาะ
ที่แล้วไปอัดไปว่ะพอบ่อายหมู่
<laughs> ต้องอายหรอก
หนู จักอายมันเป็นการจำเป็นแล้วบัดอัดไปก็ปืนก็ปิง
โดย
ช่องพักนั้นเห็นพักนั้น ช่องพักนั้นเห็นพักนี้แล้วน่ะแล้วก็
อืมโดยโดยโดยนอนผู้เดียวจักมื้อแล้วทีนี้หลานเมื่อไปมื้อเนี้ย
โอ้ย หลายมือเลยจะพุ่นแล้วแต่หลานเมื่อพุ่นแล้ว
เพิ่นเมื่อได้จักมื้อแล้วหลานผู้น้อยนะ
อืมเมื่อแต่หึงแล้ว
เมื่อเถิงแล้วผู้น้อยนะโอ
แต่หึงแล้ว
้
มันเลยตั้งเอาใจอะไรอาทิตย์เดียวเมื่อ อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เขาก็กินผู้เดียวที่ได้มีน้ำเถื่อกับบุมีแล้วกินก็ตามมาพริก บ่มีน้ำชื่อเด้ ตำมักพริกมักไผ่ลังเทื่อก็มันอยากให้ ตกเกลือมาจ้ำ
กินลงอยู่บ่แม่
มันลงแหละ ลงอดเอาเนี่ยอื่นลงแหละ
น้ำรองลงบ่
อืมน้ำลองลงจากน้ำมาใกล้ก็ลองลงบ่มีเลย แล้วว่าบ่มี
โอ้เนาะ
กินไปชั้นแล้วถึงบ่มีทีแหละ
โดยโดยโดย ยังดียังมีข้าวมาเนาะ
อืม
ยังดีที่ยังมีข้าว
อืมยังไข่โตมีเขา
อืมเพราะว่าตอนนั้นก็เตียงว่าเพิ่นเอามาให้
อืมบ่เตียกมาให้ช่องชอบ
อ่าก็บัดนี้เราเอามาให้ก็
อืม
เป็นสามสอบเนาะ
อืมเป็นสามชอบ
ทุกเทื่อทุกปีนี่ บ่มีกินแม่นบ่
อืมกิน
ต้องได้ขอกินแม่นบ่
ขอ
โอ้
ขอปีไม่ได้มีให้มีนะว่าอยู่นั่นเทื่อกันมามือจีนมากอ่ะพุ่นแล้ว ลงขอมยาว พอของพุ่นแล้วมากิน
แต่ แต่มามาปีนี้คือไคแหน่ติหนึ่งเนาะ
อืมนะไข่ปีนี้ไข่ในทั้งน้อย
ยังน้อยบ่ได้อันขอข้าวนำเพิ่นเนาะโอ้
อืม เพราะว่าลูกหลานมาที่แล้วบ่เบิ่งมาแย่งที่แล้ว
โดยเราก็คิดเห็นแต่อันป้าแว่นแต่ว่า
อืม
อ่าที่ในว่าเบิดบ้านเนาะ
อืม
มีเจ้าผู้เดียวนะก็ว่าบ่ได้ดูถูกดอก
มีแต่นี่แหละเบิดบ้านแต่พ่อแต่แม่
โดย ก็บ่ได้
ไผสิบ่ได้ยิน
ก็บ่ได้ว่าดูถูกดอกอ่าเรา
อืม เพื่อนเฮือนนี่กะ
นี่ จักปีแล้วป้าอันจักปีแล้วเนี่ย
เบิดบ้าน ไอ้
เรือนนี่เฮ็ดมาจัก
ตั้งแต่เบิดบ้านเบิดเมืองเฮ็ดให้ผมบ้านแต่เซงแต่เพิ่นมาเป็นผู้บ้าน
โอ้จักปีแล้วแม่ประมาณจักปีแล้ว
โอ้กาหมู่ว่าแต่เพิ่นมาเป็นผู้บ้านเนาะ โอ้ยจักแหละสิบกว่าปี
อืมโดยโดยโดยดินนี่เป็นดินแม่เองบ่
ดินแม่แหละดินมูลแม่แหละ
โอ้ดินเจ้าเองเนาะดินเจ้าเอง
อืม
โดยโดยโดย
อยู่เนี่ยพอจังได้อยู่นี่ ดินกะ มันหอมแล้วมันนี่น่ะแต่นั่นแหละคงทางน่ะ
อ่ะพอได้อยู่เนาะพอได้อยู่ได้ซนได้เซา
อืม เลยอยู่ที่แล้วอ่ะเห็นได้บ่มีมันถูกบ่มีตูมี
โดยโดยโดย
บ่มีบนอยู่บนเท่า อยู่ไป
<coughs> สู้ๆอย่างน้อยก็ได้ข้าวกินป้า
อืมใครตัวได้เข่ากินแล้ว
อืมทุกทุกทุกปีทุกปีต้องไปขอเพิ่นนะเนาะทุกปีเนาะต้องไปพู้นแหละบัตรพู้นแหละเนาะ
แต่เขาน้ำกินอืม อืมคุณแล้วลองขอวัดไปแล้ว
อย่า อย่าประคองเพิ่นนะบ่
เถอะ มีละห้องนะขอปะเถื่องั้นไม่ไล่ออกบืนไปแล้วไปหาคอ
โอ
ขอ้มากินเราจึงว่าเราไปขอ ไม่นี่เราไปป้ายแล้วก็ เห็นหน้าตาเล็กตาท้องไปแล้วมัน นั่นเถื่อกะมันบุมีลายกับโนมือใช้บ้านใช้เมืองนะ โนมือขอทานน้ำพึ่นนะ
โอ้
มากิน กินไปหมู่เพิ่นบันให้ผู้ละขึ้นอีตนชาตินะ
โดยโดยโดย
ให้ได้มาชงเทื่อชามเทื่อ
โดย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 
นั่นแหละ ทีแล้วบุมี นั่นเทื่อขับขึ้นไปลายไป คือไข่คือหนาวจนปูดสมอง
ฮ้องไห้ซ้ำบัดนี้ติ
อืมห้องไห้แล้ว
<laughs>
จักแล้วไป
โดยโดยโดย
ที่ได้เนี่ย เกลือกะ ขอน้ำลาย
อันเสื้อผ้าหน้าแพรนี่แม่อันป้าเจ้ามาใช่จ้ะอันแพ
หมู่บ้านเมืองนี่แหละไห้
หมู่บ้านเมืองเอาให้นี่บ่
อืม หมู่บ้านเมือง
อ๋อ
เชื่อนี่กะ พอ เพิ่นให้ เห็นไรอีบาบล่ะโมนกับหมู่ ช่วยเนาะ
โดยโดยโดย
โมนกะมาช่วย
เฮ็ดอยู่ยังเฮ็ดบุญนำเลาแล้วน่ะเนาะบัดนี้เนาะ
เห็นไรอีบาบบ่มี อืม
โดยเบิดเท่าใดเฮ็ดบุญนำเพิ่นน่ะบ้านเมืองเพิ่นช่วยอยู่เนาะ
อืมเบิดนะอืมน้ำนะอืมดีอยู่
ยังดีบ้านเมืองเพิ่นช่วยเนาะ
บ่ประมาทอยู่บ่ประมาทบ้านบาดเมืองเออเขานี่กะ ได้อยู่หมู่ให้บ่ชอบบ่ไหลแหละเอ้ยน้องเราแหละ
ตอนนั้น บุญน่ะเนาะ
อืมจังได้บุญได้ชิน เงินประกันภัยแล้วก็ผู้ดีเบิด เงินเราชวนเราหมู่มาโมมาทานก็ได้ล้านปลายก็
โอ้
ผู้ดีเบิดใช้หนี้ใช้สิน
โดยโดยโดย
ได้ใช้แต่เทชิปเทเช้านี่แหละได้ใช้มันเหลือนะ มันเหลือใช้หนี้ใช้สินนะ
เอ้า เงินประกันภัยป้าก็ได้เสียอยู่บ่จ้ะป้าอยู่ในนำ
เสียคือกัน
ในบ้านนี่นะ
อืมเสียแต่ใดมาแต่พ่อแต่แม่แต่ว่าข้าวว่าหาพันกี่
อ๋อ เอาเรานึกว่าอันเบิดบ้านยังยกยกเว้นเจ้ายังเสียอยู่เนาะ
อืม
อ๋อ บ่ได้เสียแต่ค่าทางเนาะว่าง่ายๆเนาะ
เสียข้อประตูบ่มีใช่ไหมอืมยังไม่ได้เสียแต่หน้าเนี่ย
บ่ได้เสียแต่
บ่มี
ค่าทางค่าหยังออกไปเนาะ
อืม แต่ค่าทาง
อ๋อ
เลยเสียเพิ่นดอกบ่มีอืมบ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย โดยโดยโดย
บ่มี เสียตั้งแต่เรื่องนี้แหละ ในโฮมใหญ่เพิ่นก็โอ้ยเสียได้ลูกหลานเลยบ่มี ตัวบ่มีตัวทุกข์ตัวยากเพราะอาศัยเงินนั่นเสียไปน้ำหมู่แล้ว บางเทื่อก็จนเท่าหาได้พุ่นแล้ว
โดย
ถึงได้มาเสียหมู่ชี้นะ บ่มีคือชี้เลยก็แล้วแล้วบัดนี้จึงว่าป่วงไปวานไปหาโคนะ
ก็บ่ได้ซ้ำได้หยังจะไปน่ะ
บ่ได้ บ่ได้ได้หยัง
ได้กินน้ำอยู่บ่ไป
อืมน้ำก็บ่ได้กิน <laughs> น้ำก็บ่ได้กินมันยังก็บ่ได้กิน
เอาเก่งแต่ย่างไปฮอดสิโนพู้น
เอาบุกเรื่องนี้ได้ฉันบืนไปแล้ว
บ่ได้ใกล้ๆเด้ฮอดสิโนน่ะ
อืม บ่ได้ใกล้แล้วไกลเติบ มันหักนี่แหละโชว์ไปลงเบิ้งว่าน้ำเถื่อ ได้น้ำลูกว่ะลูกก็บ่ได้อีก
เออไปว่าบ่เห็นนำติ
อืม
ไปบ่เห็นเพิ่นซ้ำ
บ่เห็นเพิ่นซ้ำ
เห็นอยู่ก็บ่ไล่บ่
เห็นก็บ่ได้มันบ่มี เฮ็ดได้แม่เอ้ยฮักก็ยังหายอยู่บ่มีบ่เห็น แล้วไปมันบ่ได้พอกิน หมูกินยังกะ เบิ่งปากหมู หมูกินมักจิดอกชิดีก็เบิ่งปากหมูแหละหมูกินหันกินนี่ล่ะ
อืม
กำพูบ่คิดชงชาน บ่คิดชงชานนะให้กิน นี่ละ
โดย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 
บ่มียะเขตในหลายว่าทุกข์ยากอะไรเราอ่ะ
โดยโดยโดย
จักนะเฮ็ด
เฮ้ยเนาะ ก็อาแม่จำมานี่เฮาจั่งใดก็เนาะเฮาก็รู้ๆอยู่แล้วว่าอันเบิดบ้านเบิดเมืองก็มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่ว่าทุกข์ยากที่สุดเนาะในบ้านนี่ก็เฮามามื้อนี้เฮาก็เอาข้าวมามอบให้สอบหนึ่งเอาไว้กินนั่นล่ะ
อืม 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 อืม
ยามบ่มีอึดเนาะ
อืมอึด
อ่าแม่นอยู่ว่าบ่เตียงก็มาให้อยู่แต่เอาไว้กินอีกก็ได้
อืม
เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าอันเจ้าทุกข์เบิดคนในบ้านเนาะ
รู้
แม่นคนอันนี้ก็คือบ้านอันบ่าวยาวเองพี่น้อง
อืม
บ้านโคกใหญ่เนาะมีป้าแบนผู้เดียวนี่แหละที่ว่ากว่าหมู่ในบ้านนี่เนาะพี่น้องอ้ายอ่ะสิเอาเงินให้อันเพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินครับ
อืม
<laughs> ไปว่านี่ก็บ่บ่พ้อลูกเนาะ
อืมพ่อแล้ว
บ่ได้ซื้อปลาแดกนัวเด้อเด้ออ่ะ
พ่อลูก
โดยโดยโดยอ่ะโอเคบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
อ่าบัดนี้เราสิบอกว่าอ่า <laughs> บ่จับก็อย่าดอกอ่าเงินเราเองเนาะอ่าข้าวนี่เป็นข้าวอันอ้ายออดสมตินเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นเนี่ย
อืม
เราอยากให้ป้าน่ะขอบมกขอบใจอวยอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแหน่
อืม
เพิ่นเจ้าของข้าวเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ดีใจเนาะ
อืมอืมอันนี้แล้วเด้อเจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้าหาเงินเจ้าคำมาเจ้าได้เจ้าร่ำเจ้ารวยไปมื้อหน้า
เออ
มีเจ้ามาช่วยเหลือคนทุกข์คนยากมันให้ยืน
<laughs>
นี่เจ้าหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้ได้หลายกว่านี้จะร่ำจะรวยไปมื้อหน้าเท่านี้แหละความบอกอ่ะ
โอเคจ้า <laughs> อยู่ดีมีแรงคือกันเจ้านะอยู่ดีมีแรงเนาะ
อืมอยู่ดีมีแห้งบ่กูคนเออ
สาธุสาธุโอเคจ้ะบัดนี้เราก็สิได้อ่าขอตัวเมื่อแล้วก็สิออกไปอันทำภารกิจคือเก่าแต่ละมื้อน่ะเนาะ
อืม
โดยโดยโอเคอยู่ดีมีแรงบัดนี้อ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อโดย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 อ่ะอยู่ดีมีแรงเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็มายาวก็ได้มอบข้าวสารให้ป้าแบนไปสอบหนึ่งเนาะพี่น้องก็ซึ่งป้าแบนก็เป็นผู้ที่ทุกข์ยากลำบากอยู่ในบ้านของบ่าวยาวเองเนาะพี่น้องที่สุดในหมู่บ้านน่ะเนาะซึ่งป้าแบนเนาะเราก็บ่มีไร่มีนาบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยก็เลยคิดเห็นใจเลาเอาข้าวมาให้เลาสอบหนึ่งเนาะข้าวก็เป็นข้าวของอ้ายออดสมตินเนาะพี่น้องที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เพิ่นได้เงินแสนเด้อสาธุโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวในทำคลิปคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขออำลาพาจากจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะบ่ยาวก็คือจะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนสบายดีเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ
เออ